สวัสดีครับชาว CompleteTV ครับก็กลับมาพบกับผมนะฮะก็ช่วงนี้เราก็ห่างหายกับคอมแต่งไปพอสมควร และตอนนี้เราก็อยู่กับคอมหนึ่งเครื่องนะฮะที่เรียกได้ว่าเป็นอีกคอนเซปต์หนึ่งที่น่าสนใจทีเดียวนะฮะและตอนนี้เราอยู่กับบูมนะครับบูมแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ ชื่อนายพันธวิทย์พันแก้วนะครับ ชื่อเล่นชื่อบูมครับ
เซตแรกดีกว่าเรา
อืม
เลือกเซตไหนตอนนั้น
เซตแรกตอนนั้นเป็น พี ซี Band ครับของ Acer
อ๋อก็คือหมายถึงว่าเป็นชุด
อ่ะใช่ซื้อชุดสำเร็จมาเลย
สำเร็จมาเลย แล้วปัญหาปัญหามันคืออะไรดี
แล้วพอ ปัญหาคือพอนานไปมีเกมใหม่เข้ามาคอมก็เริ่มเล่นไม่ได้
อืม อืม
การ์ดจอไม่ไหวบ้างก็เลยลองศึกษาเพิ่มเติมดูว่าเอ้เราจะทำไงให้คอมเราเล่นเกมนี้ไหวก็คือเปลี่ยนการ์ดจอ
เปลี่ยนการ์ดตอนนั้นจำได้ไหมใช้อะไร
เอ ที ไอ เอช ดี สี่หกเจ็ดศูนย์ ครับ
สี่หกเจ็ดศูนย์อ่ะหลายๆคนงงนะฮะ เอ ที ไอ คือเมื่อก่อนยังเป็น เอ ที ไอ เขายังไม่ได้เป็นเอ
ใช่ใช่
เอ็ม ดี Radeon ก็คือยังไม่ได้เรียกว่า เอ เอ็ม ดี
ใช่
เป็น เอ ที ไอ อยู่ สี่หกเจ็ดศูนย์
ครับ
รุ่นรู้สึกตัวนั้นน่าจะเป็นรุ่นเล็กไม่ต่อไฟเลี้ยง
ใช่ ใช่ครับรุ่นเล็ก
อืมก็ของค่ายแดงฮะรุ่นราคาประหยัดเมื่อก่อนปัจจุบันค่ายแดง เอ เอ็ม ดี ก็เป็นซีรีส์ R แล้วนะ
ครับ
อาร์เก้า อาร์ เจ็ด ประมาณนี้หลังจากที่เราเปลี่ยนการ์ด แล้วยังไงต่อ
ก็เริ่มศึกษาชิ้นส่วนแต่ละชิ้นส่วนว่าเฮ้ยมันทำงานร่วมกันยังไง
อืม
แล้วก็เริ่มศึกษาเออเราจะเปลี่ยนชิ้นนี้ดีไหมทำไงให้มัน ดู balance กันอะ
แล้วสุดท้ายคือเราเรายกเครื่องเลยไหมยกเซตเลยป่ะตอนนั้นเริ่มเริ่มยก
ยังครับก็ พอดีเรียนไปตอนนั้นก็ประมาณประมาณ ขึ้นม หกละก็เลยคิดอ่าใช้ไปก่อนละกันแล้วพอปีหนึ่งเราค่อยประกอบใหม่
ครับ
ไอ สาม ครับปีหนึ่ง
อ๋อมา ไอสามก่อนรุ่นเล็กก่อน
ไอไอสาม ครับ ไอ สาม แล้วโดดมารุ่นนี้เลย
โดดมาอันนี้เลย
ครับ
ตอนนั้นแน่นอนว่าไม่ใช่เครื่องไม่ไม่ใช่เป็นเซตนี้แหละเพราะว่าคนเราเริ่มต้นนะฮะ
ไม่ใช่ครับ
น่าเริ่มจากสามัญทั่วไปคือชุดลม ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
เราเริ่มแต่งชุดลมอะไรอย่างนี้ก่อนแล้วตอนนั้นเราแต่งอะไรก่อนดีกว่าชิ้นแรก
ชิ้นแรกน่าเป็น Cooling ซี พี ยู ครับ
Cooling ก็คือแน่นอนว่าเราเริ่มต้นนะส่วนมากนะเอาจริงๆว่าคนส่วนใหญ่เวลาแต่งคอม เลือกที่จะ เปลี่ยน cooler ใช่ไหมเราเลือกอย่างนั้นป่ะ
ครับใช่ ๆ
เอาเอาเราถามความคิดเลยทำไมเราถึงเลือกเปลี่ยน cooler ก่อน
มันเป็นสิ่งแรกที่เวลาเราคิดถึงจะแต่งคอมแล้ว เฮ้ย เราต้องช่วยให้มันระบายความร้อนดีขึ้น
อืมเอาตอนนั้นมองถึงเรื่องการระบายความร้อนด้วย
ใช่ครับ
มันเด่นชัดสุด
ใช่
<laughs> พอเปิดเครื่องมาปุ๊บเฮ้ยอันนี้อะไรอะอะไรอย่างนั้น
ๆมันเห็น เป็น เป็นจุดที่เด่นปุ๊บ พอคนเห็นปุ๊บ เฮ้ย คอมแต่ง อย่างงี้
เออคือคือมันก็เป็นจุดที่แบบโอ้พอเราใส่ไปเออมันก็สวยแล้วอะคือแรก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 ๆผมก็แต่งนะ
ครับ
<laughs> แรกๆผมก็เลือก cooler ก่อนไม่ไม่ได้เน้นว่าเย็นหรือหรือช่วยเย็นแค่ไหนแต่ว่าเราเอาสวยก่อนหลังจากนั้นก็เริ่มมาศึกษาเกี่ยวกับพวกชุด
อา ใช่
water cooling มา
ใช่ครับ
เราเริ่มต้นยังไงบ้าง
เริ่มต้นก็หาดูรูปจากเว็บต่างประเทศบ้าง แล้วก็ศึกษาว่า
อืม
เออ มันทำงานยังไง มีอะไร ชิ้นส่วนอะไรบ้าง
แน่นอนแหละองค์ประกอบภายในเครื่องพวกฮาร์ดแวร์ต่างๆเราเข้าใจมันหมดแล้วหลังจากที่เปลี่ยนมาหลายชุด
ใช่ครับ ครับ
แล้วก็เราก็เริ่มศึกษาเรื่องการแต่งคอมพิวเตอร์
ครับ
เสน่ห์ของการการแต่งพวกชุดน้ำอะไรอย่างนี้มันอยู่ที่ตรงไหน
การวางทางน้ำให้มันดูเข้ากับตัวเรา แล้วเรามองมันแล้วมัน เรามีความสุข
ก็คือมันก็ต้องใช้ไอเดียด้วยใช่ป่ะไม่ใช่แบบว่าใครจะมาใส่ตรงไหนอะไรยังไงบ้าง
ใช่ครับ ใช่อยู่อยู่จับใส่เลยก็ไม่ได้
เราก็ศึกษามาก่อนเลย
ต้องออก ใช่ ศึกษาดูหลาย ๆ แบบว่า เฮ้ย เราชอบแบบไหน เราจะมาประยุกต์ให้มันเข้ากับความต้องการของเราได้ยังไง
อืมเราใช้เวลาศึกษากับมันนานไหมก่อนที่จะมาลงมือจริงๆนะ
ศึกษาประมาณ เดือนสอง เดือนอะครับ
ก็ไม่นานมาก
ครับ
ก็คือดูไปเรื่อยๆแหละจนแบบว่าเฮ้ยเราเข้าใจมันดีแล้วลองดีกว่า
ดูดูไปเรื่อยๆ ครับ
เพราะทุกอย่างมันก็เป็นเงินนะบางทีซื้อมาใส่ไม่ได้ใส่ผิดอะไรอย่างนี้มันก็เสียเงินเปล่า
ใช่ ครับ
แล้วทีนี้อุปกรณ์ชุดน้ำสิ่งแรกที่เราซื้อดีกว่า เออสิ่งแรก
สิ่งแรก ซื้อปั๊มน้ำมาก่อนครับ
ปั๊มน้ำนี่เราซื้อแยกหมดเลยปะ
ใช่ครับ ซื้อแยกทีละชิ้น
ทีละชิ้นทีละชิ้นแล้วก็เคยมารวมเอา
ใช่ครับ ตอนแรกจะซื้อให้ครบก่อน ให้มันใช้กับระบายความร้อน ซี พี ยู ได้ก่อน
อืมก็คือตอนแรกเราเน้นไปที่
ครับ
water cooling เกี่ยวกับการระบายความร้อนตัว ซี พี ยูเป็นหลัก
ครับ แล้วก็
อันนี้ก็จะเป็น สองพันสิบเอ็ด
Oh,
วิธีการเลือกสายยางยังไงบ้างอ่ะ
มันจะมีอยู่สามขนาดนะครับ ก็มีเล็กกลางใหญ่
อืม
ถ้าใหญ่สุดก็เป็นหนึ่งทับสอง
อืม
กลางก็เป็นเจ็ดทับสิบหก แล้วก็เล็กก็เป็นสามทับแปด
อืมแล้วอันนี้คือไซส์
อันนี้ไซส์หนึ่งทับสองครับ
ใหญ่สุดคือมันมีมีผลไหมในการช่วยระบายความร้อน
อืม ก็ถ้าทางทฤษฎีจริงๆก็มีนะแต่
ก็คือใหญ่ก็ดีกว่าหรือเปล่า
เอ่อ ก็ไม่ถึงกับดีกว่าครับ คือถ้ามันใหญ่ไปปุ๊บ พอปั๊มเราไม่ไหวอย่างเงี้ย เหมือนเราก๊อกเราไม่แรง แล้วสายยางเราใหญ่
อืม
น้ำก็
อ๋อก็คือมัน
ไหลแบบเฉยๆ
ง่ายๆคือทุกอย่างมันก็ต้องไปควบคู่กัน
เออ ใช่ครับ
คือปั๊มแรงก็ต้องสายยางก็ต้องรองรับที่ใหญ่หน่อยคือถ้าเกิดใครปั๊มไม่แรงอาจจะสายเล็กลงมาอะไรอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ แต่อันนั้นไม่ใช่ปัญหาผม ผมเอาแค่สวยไว้ก่อน
สวยก่อน <laughs> เน้นสวยก่อน
ครับ
งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวขอย้อนไปเรื่องของสเปคก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาชุดน้ำอีกทีหนึ่งสเปคมีอะไรบ้างฮะลองแจ้งนิดนึง
ครับ มี ไอ เซเว่น สามแปดสองศูนย์ ครับ แล้วก็บอร์ดจะเป็น Asus P เก้า X เจ็ดเก้า Deluxe
อืม
แล้วก็แรมเป็น Corsair Vengeance เป็น สี่คูณสี่
อืม
สิบหก จิก การ์ดจอเป็น GTX หกเจ็ดศูนย์ ครับ
หกเจ็ดศูนย์ power เจ็ดห้าศูนย์
อ่า Power Corsair AX เจ็ดห้าศูนย์
ตัวนี้ก็ กำลังดี
กำลังดีเลยครับ
แล้วก็ เอส เอส ดี เป็น Samsung
ครับ Samsung ตัว Pro Series
อืมเคส หกร้อย ที จาก Corsair
ใช่ครับ
อ่าหลายๆส่วนก็เป็นของ Corsair เยอะเหมือนกันนะ
ครับ
พัดลมก็เป็น Corsair นะเดี๋ยวเรามาพูดอีกทีนึงอันนี้จริงๆเราใช้ไว้เล่นเกมเลย
ใช่ ก็หลักๆเล่นเกมครับ
หรือ จริงๆก็ชอบมากกว่า
ใช่
<laughs> คือบางทีเราบางคนแบบว่าเอ้ยแต่งทำไมไร้สาระจริงๆมันก็เหมือนกับเราแต่งรถแหละคือบางทีมันก็ไม่ได้ใช้แบบเราแต่งแบบเต็มที่แต่เราก็ไม่ได้ใช้ถึงกับโหเต็มที่ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็ชื่นชอบกับมันเวลาเรานั่งดูนั่งเล่นใช่ไหม
ใช่ มีคนถามซื้อแต่งเยอะขนาดนี้ใช้คุ้มไหมครับ
ก็อย่างที่ผมบอกอยู่เสมอว่าจริงๆความคุ้มของเรามันไม่เท่ากันนะจริงๆบางคนแบบมองว่าเอ้ยซื้อมาแต่งขนาดนี้ใช้คุ้มไหมแต่จริงบูมมองว่าแค่เราได้เห็นว่าเอ้ยมันแต่งมาสวยแบบนี้เรานั่งทำงานก็ happy แล้วก็คุ้มแล้วแต่ทีนี้ผมถามอีกอย่างหนึ่งสองพันสิบเอ็ด
ใช่ครับ
ซ็อกเก็ต สองพันสิบเอ็ด ทำไมต้องใช้ซ็อกเก็ตนี้
มันดูเป็นบอร์ดรุ่นใหญ่ของ Intel แล้วผมดูแล้วมันรองรับอนาคตได้มากกว่ารุ่น
อืมก็คือ
รุ่นก่อน
ใช้แล้วยาวแน่นอน
ใช่
ยาวๆเลยจริงๆ
แล้วอีกอย่างคือแรมได้ถึงแปดสล็อตเนี่ย ในอนาคตผมผมอาจจะทำงานอะไรไม่รู้นะ
อืม
ตัดต่อวิดีโอหรือว่าจะรับงานแต่งภาพ หรือทำงานต่างๆที่มันได้ใช้ฮาร์ดแวร์ที่มันต้องสูงกว่านี้
อืม อืม
บอร์ดตัวนี้ก็รองรับการใช้งานอนาคตเหมือนกัน
ก็อันนี้เมื่อกี้บอกว่าแต่งภาพอะไรอย่างนี้จริงแสดงว่าเราก็ชื่นชอบพวกเกี่ยวกับกล้องการถ่ายภาพถ่ายวิดีโออยู่แล้วด้วย
อ่าใช่ครับชอบการถ่ายภาพวิดีโอ
ชุดน้ำจริงๆเวลาเราประกอบชุดน้ำหนึ่งชุด
ครับ
มันจะมีองค์ประกอบอะไรบ้าง
ก็จะมีบล็อกน้ำหม้อน้ำ
อืม
มีปั๊มน้ำ
ปั๊ม
มีแท้งน้ำหรือเอ่อบางชุดอาจจะไม่มีก็ได้ถ้า
อ่า
วางลูปดีๆนะครับแล้วก็
คือเหมือนถังพักน้ำแหละ
อ่าใช่สายยางมี fitting
อืม
และส่วนอื่นๆแบบตัว flow ก็เอาไว้ดูว่าไอ้น้ำเราวิ่งหรือเปล่าอย่างนี้
ก็แล้วแต่ว่าจะใส่หรือเปล่า
ใช่ครับ
ก็จริงๆก็มีประมาณหลักๆ ห้าหก อย่าง
ครับ
ที่เหลือก็เสริมเข้าไปเอาไว้สำหรับรองรับ เอส เอล ไอ ใช่ไหม
อ่าใช่สำหรับรองรับ เอส ไอ
แสดงว่ามันเกิดความผิดพลาดอะไรบางอย่าง
ใช่ใช่ทีแรกผมมีการ์ดสองใบ
อืม
แล้วมันพังไปใบหนึ่งก็เลยใส่ตัวเดียวไว้ก่อน
อุปกรณ์ชุดน้ำชิ้นเดียวที่แพงที่สุดที่เป็นชิ้นเดียวเป็นบล็อกการ์ดจอ
ใช่ครับ
อันนี้เท่าไหร่ฮะ
ตัวบล็อกก็สองเอ้ยสี่พันกว่าบาท
สี่พัน
backplate อีกพันหนึ่ง
ก็ตีว่า ห้าพัน เศษ
ใช่
แต่แบบนี้เราก็ก็พอใจอยู่ก็ยังได้อยู่
อันนี้ก็พอใจอยู่ครับ
หลายคนบอกว่าอ้าวแล้วน้ำไม่ไหลจริงๆเขาจะมีตัวปิดอยู่ตรงนี้
ใช่ครับมีตัวปิดอยู่หลัง
แล้วในส่วนของบล็อก ซี พี ยู ล่ะครับตัวนี้เป็นของอะไร
ของ อี เค ครับ
อี เค
ครับผม
อันนี้ผสมหลายยี่ห้อเลยใช่ไหม
เอ่อบล็อกส่วนใหญ่จะเป็น อีเค
อ๋อถ้าบล็อกเป็น อี เคตัวบล็อกการ์ดจะเป็น
แล้วก็ fitting เป็นของ Bitpowers ครับ
fitting แต่ละแบรนด์มีข้อแตกต่างยังไงบ้าง
ดีไซน์นะผมว่า
คือต่างกันดีไซน์วัสดุก็คงใกล้เคียงกัน
ใช่ดีไซน์วัสดุใกล้เคียงกันครับ
อยู่ที่เราชอบแหละอันนี้ Bitpowers ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
เอกลักษณ์ของมันคืออะไร
ดูงานของเขาทำเนียนมากแล้วก็ดูเป็นเป็นสากลดีอะครับ
อืมคือเราชอบงานของ Bitpowers มากกว่าแล้วอย่างอี
ใช่ครับ
เค อ่ะ
ในด้าน อี เค ผมว่าวัสดุเขาจะยังดีไม่เท่า Bitpowers นะ
อืมคืออันนี้เป็นมุมมองของส่วนตัวของเราเองแหละนะเพราะว่าจริงๆบางคนมองว่าเอ้ยผมใช้บล็อก
ใช่ครับ
อี เค ต้องใช้ fitting อี เค ไหมจริงๆไม่จำเป็น
ไม่จำเป็นครับ
มันก็
เหมือนกัน
ใช้ใช้ได้เหมือนกันขอให้รูน็อตมันเท่ากันคุณสมบัติของแท้งจริงๆไว้ช่วยอะไรดีกว่า
<laughs> จะได้เหมือนกันครับ ช่วยไว้เวลาเราปิดระบบแล้วเนี่ยเราจะเติมน้ำเข้าไปได้สะดวก
ก็คือช่วยให้เราสะดวกขึ้นเวลาเปลี่ยนถ่ายน้ำอะไรอย่างนี้ด้วยป่ะ
ใช่ครับเกี่ยวด้วย
เราพูดไปไกลเลยย้อนกลับมาเลยดีกว่ามันมีคอนเซปต์ของมันอยู่
ใช่
คอนเซปต์คืออะไรครับ
เอ่อ Galaxy Blue ครับ
Galaxy Blue ก็ตามชื่อแหละทำให้เป็นแบบอวกาศออกแนวฟ้าฟ้าน้ำเงินหน่อย
ใช่ครับ
ประมาณนั้นคือถ้าเอาตามหลักแล้วที่ดูมันก็ออกไปตามคอนเซปต์เลยนะจริงๆแนวคิดหรือไอเดียเรามีมาจากที่ไหนไหม
ไม่ได้คิดไว้ว่าจะเล่นสีฟ้าหรือยังไงคือ ตอนนั้นผมมีแรมชุดสีฟ้านี่อยู่แล้ว
อืม
แล้วผมก็เลยไปมองดูบอร์ดไอ้ตัว สองพันสิบเอ็ด เนี่ยว่าเฮ้ยมันมีบอร์ดสีฟ้าหรือเปล่าที่เป็น sink สีฟ้า ก็เลยมาเจอบอร์ดตัวนี้
อืม
ซึ่งมันก็เข้ากันพอดี
มันกลายเป็นแปลกๆอ่ะ คือปกติคนเราเลือกซื้อบอร์ด ซี พี ยู ก่อน <laughs> อันนี้เรามีแรมก่อน
ใช่มีแรม
เราเลือกดีไซน์จากแรมให้แรมสีฟ้าเราไปโทนฟ้าเลย อย่างนั้นใช่ป่ะ
ใช่ใช่ครับ
คือแสดงว่าจุดประกายเริ่มต้นมาจากแรม
ใช่ เพราะว่าย้ายย้ายแรมจากเครื่องเก่ามา
<laughs> เราก็ไปเลือก อ่า เพราะตอนแรกเครื่องเก่าก็คือใช้แรมเซตนี้แหละ
ใช่ครับ
แล้วก็พอเปลี่ยนใหม่ก็เลยเอาแรมเป็นจุดศูนย์กลางในการเซตเครื่องว่าเราจะไปคอนเซปต์ไหน
ใช่
ในที่สุดก็เป็นสีฟ้าแบบนี้
ใช่ครับ
Am I awake now, maybe you can find the reason that no one else is living this way. Yeah, living this way. Yeah.
คอนเซปต์โดยรวมมันก็เรียกว่าเข้ากันเป็นอย่างดีเลย
ใช่ครับ
ทีนี้เราอยากรู้ราคาเหมือนกันจริงๆหลายคนบอกว่า เอ้ย เรามาพูดราคาแล้วมาโอ้อวดอะไรกันหรือเปล่าจริงๆไม่เลยนะครับ เราแค่อยากให้เพื่อนๆรู้ว่าจริงๆเวลาเราเซ็ตชุดน้ำชุดหนึ่งอ่ะใช้งบเท่าไหร่ ถ้ามุดเป็นชุดประกอบก็ หกเจ็ดพัน ก็มีถูกๆก็มีใช่ไหมแล้วแต่คนชอบคือถ้าเกิดเรามีงบเราก็พัฒนาไปเรื่อยๆ
ใช่มีครับมี
ทีนี้เซตนี้เราประกอบใช้งบไปเท่าไหร่ เฉพาะชุดน้ำ
ประมาณ สองหมื่นห้า สองหมื่นเจ็ด ครับ
สองหมื่นห้า สองหมื่นเจ็ด ผมมองว่าน่าจะเป็นชุดประกอบชุดประกอบเองที่แบบว่าราคาค่อนข้างไม่สูงมากนักใช่ไหม
ใช่
คือปกติผมเห็นคนเล่นบางคนนี่แบบโอ้โหจัดหนักมาก
เยอะแล้วครับ
ส่วนมากมันจะไปแพงที่อะไรอ่ะ
อืม ถ้าบางคนเขาจะชอบมีข้อต่อ
fitting เยอะ
fitting เยอะๆแต่ fitting ตัวหนึ่งก็แพง
ๆตัวแพงเลยใช่ไหม
ผมก็เน้นประหยัดที่สุดอะชุดนี้ก็มีมือสองบ้างมือหนึ่งบ้างก็
อืม
รวมๆกันไป
คือถ้าหามือสองได้ก็หามือสองเอา
ใช่ครับ
ถ้าลำบากยากเย็นหาไม่ได้ก็ยอมมือหนึ่ง
ใช่ครับ
เพื่อนๆที่กำลังแบบว่าเฮ้ยเราอยากเซตชุดน้ำขึ้นมา มันต้องจัดทางน้ำยังไง หรือมีวิธีการจัดทางน้ำแบบไหนบ้างอะไรเงี้ย
ของผมก็น้ำจากปั๊มใช่ไหมครับ วิ่งลงหม้อน้ำด้านหน้า
อืม
แล้วออกตรงส่วนนี้
อ่า
ยิงเข้าการ์ดจอ
คือวนมาอย่างงี้
ใช่ครับ
เข้าปุ๊บ
เข้าการ์ดจอ พอน้ำจากการ์ดจอเนี่ยก็ขึ้นไประบายที่หม้อน้ำด้านบนก่อน
อ๋อ แล้วก็เข้า ซี พี ยู
ครับ แล้วก็ลงมาเข้า ซี พี ยูเสร็จปุ๊บ
อืม วนไปที่ปั๊ม
น้ำเนี่ยวนลงมาที่แท้ง
แทง อืม
ครับผม
ก็คือวนจากนี้นะ ขึ้นปุ๊บ
ครับ
ลืมข้ามไปเลย จริงๆมีตัวนี้ หม้อน้ำ ยี่สิบ เซน
ใช่
เขาบอกว่า ไม่ใช่เขาบอกว่าแหละ บูมบอกว่าหายากมาก
หายากครับ
ทำไมเราถึงอยากใช้หม้อน้ำ ยี่สิบ เซน
มัน เข้ากับพัดลมที่มันแถมมากับเคสอะครับ
อ๋อคือประเด็นคือเราอ้างอิงมาจากพัดลมที่มันแถมมาแหละ
ใช่
แล้วก็แบบเฮ้ยพัดลมนี้เราจะเอาไปใช้อะไรดีเพราะถ้าเกิดเราติดตัว
ตัวสิบตัวเล็ก
ตัวเล็ก
สิบสอง เซนก็
เราก็ต้องเสียทิ้งพัดลมไป
ใช่ ใช่
อาจจะต้องขายทิ้งหรือเก็บไว้เฉยๆไม่ได้ใช้
ใช่ครับ
เราก็เลยต้องขวนขวายหา ยี่สิบ เซนมา
ใช่
แน่นอนแหละในไทยไม่มีใครสต็อกขายแน่นอน
ใช่ครับ
ก็ต้องสั่งมาจากเมืองนอกเอา อันนี้ สาม ตอนอยู่ข้างบน
ใช่ครับ
เป็น สิบสอง เซน
สิบสอง เซน สาม ตอนของ เอ่อ Magic Cool ครับ
อืม แล้วก็พัดลมก็ใช้ของ Corsair
Corsair SP หนึ่งสองศูนย์
รุ่นยอดนิยมเพราะว่าเนี่ยฮะคือเอกลักษณ์ของเขา
ใช่ เมื่อก่อน
ดูปุ๊บรู้เลย
เมื่อก่อนหายากมากเลยรุ่นนี้ แต่พอคนฮิตก็ตอนนี้หาได้ทั่วไปละ
อืม ของของเริ่มมีเยอะแล้วหาได้
ของเริ่มมี
SP หนึ่งสองศูนย์
ครับ และจุดเด่นมันก็มีวงแหวนให้เปลี่ยนสีได้
อืม เนี่ยคือไฮไฮไลท์ของเขา
สามสี ใช่
ส่วนของหม้อน้ำตรงนี้ทางบูมก็มีการตัดเคสด้วยนะ ต้องเจาะ
ใช่ครับเจาะเพราะว่าจะได้ใส่สามตอนได้ เพราะมันยาวไปด้านหน้าผม
เพราะจริงๆ ถ้าเกิดตามสเปคเคสจริงๆ มันรองรับแค่สอง
ใช่
อันนี้คือเราเรารู้มาก่อนไหมหรือว่าเราซื้อมาปุ๊บ อ้าว ลืมนี่ว่าต้องเป็นสาม
รู้มาก่อนครับ ดูดูจากเว็บต่างประเทศเขา
อ๋อ
เฮ้ย เขาแต่งเคสอย่างนี้นะ เรามีเคสรุ่นนี้พอดี เราก็
อ๋อ
ลองทำเองเลย
เอาอย่างนี้แล้วทำไมเราไม่เลือกสองตอนมามันจะได้ง่ายๆเลย ไม่ชอบง่ายๆ
ไม่ชอบง่าย
เออมันแล้วแบบมันเต็มดีกว่าปะ
ๆใช่ครับ มันดูเต็มกว่า
ก็จริงๆหม้อน้ำก็จะอยู่ข้างบน
ครับ
พัดลมเราก็ล็อกไว้ข้างล่าง
ครับ
ก็จริงๆตัวเคส Corsair ก็รองรับการติดชุดน้ำอยู่แล้วนะ อันนี้ก็ตัดออกเหมือนกันเหรอ
ใช่
อ๋อ นี่ก็มีการตัดออกนะฮะ
มันจะ
เพราะว่าติดหม้อน้ำไม่ได้
ติดติดหม้อน้ำนิดนึง
อ๋อ นิดเดียวเท่านั้น เพราะว่าตรงจริงๆพัดลมมันต้องติดอย่างนี้อยู่แล้วถูกป่ะ
ใช่ครับ
ก็มันพัดลมปกติมันก็ใส่ได้แต่มันใส่หม้อน้ำไม่ได้
ครับ
อ่า นี่ก็มีการ adapt นิดนึง เพราะว่าอุปกรณ์ทุกอย่างไม่บางชิ้น ไม่ใช่ว่าซื้อมาปุ๊บใส่ได้เลย
ใช่ครับ
แต่เราก็ต้องศึกษาก่อนว่า เอ้ย ตรงนี้หม้อน้ำยี่สิบเซนปุ๊บมาใส่ มันใส่ได้หรือเปล่า ทีนี้มีอีกส่วนหนึ่งนอกจากตัวคอมพิวเตอร์แล้ว แน่นอนว่าบูมส่วนมากเล่นเกม ยังมีส่วนของ gaming gear ด้วย ซึ่งที่ผมเห็นนะ หลักๆโอเค อาจจะเป็น Razer แต่ว่าจะมีบางอัน คืออันนี้อันนี้ เอ้าเฮ้ยผมดูแล้วยิง Razer หมดเลยดีกว่าทีนี้หลุดมาอันหนึ่งเฮ้ยทำไมเราต้องมีเมาส์สองอัน
ถ้าเป็นเมาส์ตัวเนี้ยแบบว่า สี่จี ผมจะเอาไว้เล่นเกมพวกแนวยิงยิง
ก็คือแยกเลยแยกการใช้งานเลย
ครับ เป็น .A เล่นฮอนผมก็จะใช้เมาส์ตัวนี้
อ๋อ ก็แน่นอนครับเขาเขามีเอกลักษณ์เมาส์ของแต่ละรูปแบบอยู่แล้วว่าเหมาะกับเกมแนวไหน แผ่นรองเมาส์ก็เป็นของ
ครับ
Razer เป็นแบบยาวเต็มโต๊ะเลยฮะ โอเค แล้วก็ในส่วนของตัวคีย์บอร์ดตัวนี้เป็น
อ่าเป็น Razer Black Widow Ultimate สองพันสิบสาม ครับ
Black Widow Ultimate สองพันสิบสาม ก็ต้องบอกว่า Black Widow เป็นตัวที่ได้รับความนิยมมากใช่ไหมสำหรับสาวก
ใช่ครับ
Razer เลยจริงเราก็เป็นสาวก
ใช่
Razer คนหนึ่งเลยวะเนี่ย
ใช่ครับ
<laughs> เพราะว่าสังเกตหูฟังก็ใช้ Razer ครับแน่นอนสีเขียวดำแบบนี้ต้องเป็น Razer ครับ ก็อันนี้เป็น Electra นะฮะนี่ อันนี้เราไว้ใช้เล่นเกมอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่ครับ
อีกอย่างหนึ่งหลายคนเห็นเป็นสีม่วงอันนี้ จริงๆปุ่มมันไม่ได้เป็น Razer ไม่ใช่ปุ่มแบบนี้ อันนี้เป็นปุ่มที่เขาขายแยกต่างหาก
ครับ
ซึ่งก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่ง
ของ Ducky
Ducky นะฮะ อันนี้คือมาปุ๊บเขามาครบชุดอย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ ทางร้านเขาเปลี่ยนไว้ให้ แล้วผมเดินไปสะดุดตาพอดีก็เลยซื้อมา
อืม อ๋อแสดงว่าอันนี้คือให้เขาเปลี่ยนที่ร้านเลย
ใช่ครับ
หมดแล้วนะฮะในส่วนของเซ็ตเครื่องคอมพิวเตอร์แล้วก็โต๊ะที่เราพามาดูของบูม สุดท้ายอยากให้บูมฝากนิดนึงแล้วกันสำหรับคนที่กำลังอยากจะแต่งคอมอะไรอย่างนี้หรือว่าเริ่มต้นยังไงหรือมองอุปกรณ์การตกแต่งคอม อยากจะแนะนำเพื่อนๆยังไงบ้าง
อย่างแรกก็คือต้องศึกษาชิ้นส่วนแต่ละอย่างก่อน ว่าทำงานยังไงต้องใช้ตัวไหนบ้าง ใส่ตัวนี้จะดีไหม ดูความคุ้มด้วย ส่วนแนวทางการแต่งนะครับ ก็ลองดูว่าเรามีแนวทางแบบไหนที่จะแต่งให้มันเข้ากับตัวเราตามสไตล์ของเราครับ
ก็เลือกให้เป็นตัวเรามากที่สุดดีกว่า
ใช่ครับ
เออเพราะว่าอันนี้คือต้องบอกว่าจริงๆมันมันก็แสดงเป็นเอกลักษณ์ของบูมได้ เราอะส่วนใหญ่เราเป็นคน
ใช่
คุกคีอยู่กับมัน
ผมเป็นคนใช้มัน
เออเราเป็นคนใช้มันเราก็ดูเราตัวเราเองเป็นหลักนะครับว่าเราชื่นชอบแบบไหน แล้วก็ศึกษามันให้ดี เพราะว่าอุปกรณ์ทุกอย่างมันมีค่าใช้จ่าย อย่างน้อยอย่าง
ใช่
fitting อะไรก็สี่ห้าร้อยแล้ว มันก็ซื้อมาใส่ไม่ได้
ใช่
ขายไปมันก็ขาดทุนเสียเวลาอีก โอเคครับ วันนี้เราก็ต้องขอขอบคุณบูมมากนะฮะที่ให้เราแวะมาบุกถึงโต๊ะทำงานโต๊ะเล่นเกม <laughs> ทั้งทำงานและเล่นเกมแล้วกัน แล้วก็คอมพิวเตอร์ Galaxy Blue ตัวนี้นะครับ พบกันใหม่กับ Complete ที วี กับช่วง Change It ได้ในครั้งต่อไปนะฮะ และฝากเว็บไซต์ของเราด้วย ดับเบิลยู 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 ดอท คอมพลีท ขีด ที วี ดอท คอม และ Fanpage ครับ Complete Production สำหรับวันนี้ผมและบูมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ